วิดีโอสาธิตท่าทดสอบร่างกาย เพื่อเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งหญิง ท่าทดสอบร่างกายเพื่อเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งหญิง มีทั้งหมดสามท่า ดังนี้ หนึ่ง ท่าดันพื้น ปฏิบัติ สิบห้า ครั้ง ภายใน สอง นาที จะได้คะแนนเต็ม ท่าเริ่มต้น นอนคว่ำหน้าขาชิดกัน ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตรงเป็นแนวเดียวกัน ปลายเท้าชิดหรือห่างไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ปักลงบนพื้น ฝ่ามือทั้งสองวางให้เสมอแนวไหล่ ข้อศอกเหยียดตรง ให้แป้นไฟอยู่บริเวณอก เข่าทั้งสองข้างปักพื้น ขาท่อนบนทำมุม สี่สิบห้า องศา เมื่อกรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดสองครั้ง ให้ผู้รับการทดสอบเตรียมตัวปฏิบัติ กรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดอีกหนึ่งครั้ง เป็นการเริ่มปฏิบัติ ท่าปฏิบัติ งอแขนยุบตัวลง จนหน้าอกแตะแป้นไฟ เมื่อไฟติดแล้วดันพื้นขึ้นมาอยู่ในท่าเริ่มต้น จึงจะนับเป็นหนึ่งครั้ง ปฏิบัติให้ได้มากที่สุดภายในสองนาที ท่าที่ไม่ถูกต้อง การปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง กรรมการจะไม่นับให้ ไหล่ขึ้นก่อนสะโพก สะโพกขึ้นก่อนไหล่ ดันแขนทั้งสองข้างขึ้นไม่สุด ลงไม่สุดหรือหน้าอกไม่สัมผัสแป้นไฟ ปลายเท้าไม่สัมผัสพื้น จะทำการยุติการปฏิบัติทันที เมื่อเข่าและหน้าขาสัมผัสพื้น หรือหน้าอกสัมผัสแป้นไฟเกิน สี่ วินาที ท่าพัก ให้ผู้รับการทดสอบพักในท่าเริ่มต้น สอง ท่าลุกนั่ง ปฏิบัติ ยี่สิบห้า ครั้ง ภายใน สอง นาที จะได้คะแนนเต็ม ท่าเริ่มต้น อยู่ในลักษณะนอนหงายงอเข่า ให้เข่าท่อนบนและท่อนล่างทำมุม เก้าสิบ องศาที่หัวเข่า เท้าหรือข้อเท้าก่อเกี่ยวเข้ากับอุปกรณ์ เหยียดแขนทั้งสองข้างไว้เหนือศีรษะ เมื่อกรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดสองครั้ง ให้ผู้รับการทดสอบเตรียมตัวปฏิบัติ กรรมการให้สัญญาณเสียงนกหวีดอีกหนึ่งครั้ง เป็นการเริ่มปฏิบัติ ท่าปฏิบัติ เมื่อเริ่มปฏิบัติ ให้ผู้รับการทดสอบ ยกลำตัวท่อนบนขึ้นมาให้เกิน เก้าสิบ องศา ให้เหยียดแขนมาด้านหน้า นำมือมาแตะที่พื้น แล้วเอนตัวลงนอนกลับมาที่เริ่มต้น จึงจะนับเป็นหนึ่งครั้ง ปฏิบัติให้ได้มากที่สุดภายใน สอง นาที ท่าที่ไม่ถูกต้อง ยกลำตัวท่อนบนขึ้นไม่ถึง เก้าสิบ องศา มือดึงกางเกงหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ไหล่ทั้งสองข้างลงมาไม่สัมผัสพื้น ท่าพัก พักในท่าเริ่มต้นสามารถนวดบริเวณหน้าท้องเพื่อผ่อนคลายได้ สาม สถานีวิ่ง แปดร้อย เมตร ภายใน สี่ นาทีจะได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน โดยหากวิ่งเกินเวลาจะลดคะแนนวินาทีละ สาม คะแนน ขอให้น้องๆที่จะสมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งใหม่ทุกคน ซักซ้อมเตรียมความพร้อมร่างกาย เพื่อเข้ารับการทดสอบ ขอบคุณครับ